หลังจากสร้างฝ่ายแมวทุกๆเดือนชาวบ้านตำบลซ้านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านตระหนักดีว่าพวกเขาต้องเข้าร่วมลานแห่งความคิดหรือชาวเหนือเรียกกันว่าค่วงกำกึศลานแห่งนี้ไม่เพียงแค่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระหากยังเป็นการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยใช้พื้นที่บริเวณวัดนาซ่านซึ่งเป็นสถานที่ในการทํากิจกรรมของชุมชน,เ,นเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นดังปัญหาการใช้เคมีในภาคการเกษตรส่งผลให้เกิดสารพิษตกค้างในร่างกายถูกหยิบยกเป็นประเด็นสําคัญในการถกปัญหาเพื่อหาทางออกร่วมกันเพระาะนอกจากจะบั่นทอนสุขภาพชาวบ้านแล้วผลจากเคมียังกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชุมชน นี่จึงเป็นที่มาของกระบวนการมีส่วนร่วมตามโครงการข่วงกากึดวิธีทางเลือกด้านสุขภาพเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนไไ bon. โดยได้รับการสนับสนุนจากสสสถ้าในเรื่องของปเด็นปัญหาสุขภาพเนี่ยนะครับจะให้คุณหมอนะครับเป็นคนดูแลเราตลอดไปได้หรือไม่เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของเราเนี่ยเราควรที่จะหันมาดูแลนะครับตัวเราเองนะครับโดยใช้กระบวนการ ในชุมชนของเราเนี่แหละคือสสเนี่ยนะครับเขาก็มีความตั้งใจจริงนะครับที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับโดยที่สสไม่ต้องมามาดําเนินการเองนะครับแต่ว่าอาจจะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในเรื่องขององค์ความรู้นะครับไปให้กับชุมชนแล้วก็ชุมชนคิดยังไงนะครับก็ทําอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบริบทนะครับในเรื่องของด้านสุขภาพเนี่ยครับของแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนที่จะดูแลตัวเองจริงๆนั้นเนี่ยนะครับก็คือตัวของอาคนในชุมชนนั้นการร่วมผลิตปุย๋ยอินทรีย์ชีวภาพเพื่อใช้ทดแทนสารเคมีเป็นมติที่ชาวบ้านตกลงร่วมกันโดยเน้นการพึ่งธรรมชาติเป็นหลักเพื่อแก้ปัญหาด้านสุขภาพไม่เพียงแต่ลดปัญหาผื่นคันตามเนื้อตัวแล้วการได้บริโภคผลผลิตที่ปลอดสารพิษ อย่างช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดจากอาหารปลอดภัยวัตถุปสงค์โครงการของเราเนี่ยเราก็จะเน้นไปในเรื่องของเออทำยังไงนะครับที่ให้ชุมชนเนี่ยนะครับลดการใช้สารเคมีเราคิดต่อไปนะครับว่าถ้าหากว่าลดสารเคมีได้แล้วเนี่ยนะครับเราให้ชุมชนเนี่ยหันมาทําในเรื่องของอกเกษตรอินทรีย์ไหมนะครับอันนี้มันก็เป็นผลพลอยได้จากตอนนั้นขึ้นมานะครับ เมื่อชุมชนนะครับลดการใช้สารเคมีลงไปแล้วเนี่ยหามาใช้เกษตรเครีนะครับสิ่งแวดล้อมที่เราเสียไปนะครับเราก็จะได้คืนมากระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเวทีข่วงกรรกึดยังเกิดกลุ่มกิจกรรมต่อยอดมากมายซึ่งเป็นดอกผลการตกผลึกทางความคิดร่วมกันของชุมชนเมื่อเห็นว่าเรื่องใดมีประโยชน์ก็ผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่มกันอย่างเป็นรูปประธรรมเช่นกลุ่มผู้สูงอายุร่วมออกกำลัง กลุ่มอาชีพทำดอกไม้จันทร์ที่สร้างรายได้เสริมจากการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้ผู้สูงอายุเกิดคุณค่าในตัวเองสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือความความร่วมมือกันทั้งหมดนะครับของคนในชุมชนนะครับที่ช่วยกันผลักดันนะครับแต่ถ้าหากว่าขาใดข้าหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ยอมเดินเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้โครงารของเราเนี่ยครับไม่ไม่บรรลุนะครับถึงสิ่งที่เรา ้าหมายไวการมีพื้นที่แสดงออกทางความคิดบนฐานการมีส่วนร่วมจากทั้งบ้านวัดโรงเรียนชุมชนตลอดจนองค์การบริหารส่วนตำบลทำให้เวทีควงกำกึตของบ้านส่น้นอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านแห่งนี้มีความเข้มแข็งทางปัญญาในการสร้างความรู้ความเข้าใจและแก้ไขปัญหาร่วมกัน นับเป็นเครื่องมือของการมีส่วนร่วมสร้างเสริมสุขภาพเพื่อร่วมสร้างชุมชนหน้าอยู่ให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมส,สุขภาพ